สายป่าน เฮ้ย เนาะ ดู ดู ดูโหนกเขา โหนกสายป่าน ดูโหนก เฮ้ย เฮ้ย จะนอนอยู่นี่เหรอ นะ นอนอยู่นี่เหรอ นอนอยู่นี่เหรอ สายป่านฮะ สายป่าน มันเขี้ยว มันเขี้ยวสายป่าน พอกินอิ่มแล้วก็นิ่งเชียว กินอิ่มแล้วก็นิ่งเชียว เอาไม้หน้าสามมาตีก็ไม่ลุกเว้ย ฮะ เอาไม้หน้าสามมางัดก็ยังไม่ลุกเลยเนี่ย เพิ่นอิ่มหลาย เพิ่นอิ่มหลายเนาะ เนาะ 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 อิ่มหลาย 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 วันๆ นะไม่มีอะไรหรอก ไปขโมยกินแต่ข้าวโพด เนาะ ไปขโมยกินแต่ข้าวโพด คนปลูกนะได้กินหน่อยเดียวเองนะ นอกนั้นสายป่านกินหมดเลย เนาะ เนาะ ไปขโมยกินแต่ข้าวโพด เย้